ครับ FC ทุกคนทุกท่านเรามาตามเลขสูตรคำนวณของอาจารย์นะครับ ได้ต่องวดนะครับ เลขออกปุ๊บได้ปั๊บเลย สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับครับสวัส
ครับ
ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ดีครับทุกทุกๆท่านทุกทุกๆคน
เลขออกปุ๊บได้ปั๊บเลขสูตร
ครับอ่าได้ปั๊บครับเลยสูตรไวครับ ออกปั๊บคำนวณปั๊บเลย
ครับกับอาจารย์สมจิตนะครับ
ครับ
เลขสูตรคำนวณ
ครับสูตรเอ่อสูตรคำนวณอาจารย์สมจิตครับ
ครับ
ที่เคยประกวดชนะมาแล้วนะครับ
ครับ
เป็นสูตร
งวดที่แล้วมันก็มีครับสี่สี่แต่ไม่เอาตัด
อืม
สี่สี่สามสามเลขเบิ้ลจะมีอย่างละสองคู่แต่ละสูตร
ครับ
สูตรนี้ก็มีสองคู่แต่ไม่เอาเหมือนกันอยู่แล้วไม่เอาครับเพราะเป็นเลขเลขที่มันไม่ถูกโฉลกกันกับเลขเบิ้ลตั้งแต่ไหนแต่ไรมา <laughs> ถ้าออกเลขเบิ้ลแล้วปล่อยให้เขาไป
ตัดออกออกปั๊บ
ตัดอ่าตัดออกจะตัดทุกเที่ยวไม่ว่าจะ
อืม
สูตรไหนชุดไหน เดือนไหน
ค่ะ
อ่าถ้าถ้าเลขเบิ้ลมาอาจารย์จะตัดออกเลย
อ่า ตัดออกถ้าเขาถามก็จะบอกอยู่
ครับงวด
ค่ะ
งวดที่แล้วอาจารย์ให้เลขวิ่งอะไรบ้างนะลืมแล้ว
เลขวิ่งมีห้ากับห้ารองสามแต่ที่แรกให้วิ่งห้า
ห้ารองสาม
ที่แรกวิ่งห้า
อืม
ก็ให้อะไรนะให้สี่หกห้า
สี่หกห้าเออใช่
แล้วก็สี่สามห้าครับคู่โต๊ดก็นั่นนะก็ห้าสี่มันก็ ถ้ามันไม่เบิ้ลมันคงจะถูกครับ
สี่หกห้าไม่ใช่มันไปออกเลขหน้าเลขหลังมาจัง
เลขเลขเลขหน้าเนาะเออเลขหน้าเลขหลังครับ
จ้ะ นั่นแหละสี่หกห้า
ครับนะ
ห้าสี่หกอะไรประมาณนี้น่ะ
อ่าคู่ท้ายคู่ท้ายคู่ทางก็เรียกคู่ท้ายคู่ทาง
ค่ะ
อืม
ครับคู่ท้ายคู่ทาง
สี่หกห้ากับสี่อะไรนะครับ
สี่หกห้ากับสี่สามห้า
สี่สามห้าครับ ก็เน้นที่สี่นะครับ
เน้น
เน้นสี่นะครับ
นะ
ต้องมีสี่นะ
อาจารย์
นะงวดงวดที่แล้วนะ
ครับ
อาจารย์บอกว่าเน้นสีอยู่
งวดที่แล้วอ่าเน้นสี่เน้นห้าให้วิ่งห้างวดที่แล้ว
เน้นสีนะฮะ ดูดูมีมีเขียนไว้ไหมอาจารย์งวดที่แล้ว
ไม่ได้เขียนครับ เขียนกับสมุดนั่นนะเขียนไว้นั่นน่ะ
นะครับอ่ะดูนะครับ
เรียกงวดที่ผ่านมานะจ๊ะนะ
ครับในงวดที่ผ่าน
งวดที่ผ่าน
งวดที่ผ่านมาที่
มา
สี่หกห้า
ลงคลิปหลายช่องนะครับ
ครับนั่นนะ
มันไปออกเลขหน้าเลขหลังนี่แหละ
สี่หกห้า
ครับผมอ่า
เนาะประมาณนี้
ครับ
เลขหน้าเลขหลัง
ให้เด่นสามสี่ห้า
สามสิบห้าแล้วก็วงห้า
วงห้า
จ้ะ
ครับในวงห้าแต่ถ้าถ้ามันจับคู่ในนี้มันก็จะมีเบิ้ลสี่สี่กับห้าห้าแค่นั้นแหละ
ก็เข้า ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับแต่ทีนี้ไม่ชอบ
สี่สี่กับห้าห้า
ไม่ชอบ
ค่ะ
ครับไม่ชอบเลขอ่าไม่ถูกโฉลก
อืม
อืม
อาจารย์ก็บอกมา ถ้าถ้ามันมาเลขเบิ้ลอย่าให้เอาไม่ต้องเอา
อืม
มันเป็นเลขที่ขัดขัดโชคเราบอกว่างี้ขัดโชคตัวเองเนี่ยนะ
จ้ะ อืม
อืม
นั่นนะการในรางวดที่แล้วก็มาอย่างนี้นะ
ดู FC เข้า
มาอย่างนี้
ค่ะ
ครับนั่นนะครับ
ถ้าจับถูกก็สามตัวตัวนี้
ครับ
เอามาดูงวดงวดใหม่เนาะงวดวัน
ครับมาดู
อ่ะงวดมาอาจารย์คำนวณ
ที่
ครับ
สูตรต่อ
วันวันที่สิบหกใช่ไหมอาจารย์นี่
อ่า สิบสิบครับ
ชัดครับชัดเจน
อ่าพอได้อาจารย์อาแคปหน้าจอ FC นะครับชัดอยู่
ครับ
ครับก็
อืมชัดค่ะ ชัดค่ะ
ไม่เห็นแล้วมองไม่เห็น
เห็นไหม
อ่ะ
อ่าไม่เห็น
เห็นไหมนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เมจิกอ่ะเมจิ
หกแปดสองครับหกแปดสาม
แม่จิกก็เลยเขียนว่าแม่จิกเขียน
ครับ
หกเก้าสอง
ใส่ไว้ให้อาจารย์
มาแล้วครับ
แล้ว
เนาะเอา
FC
อีก
มาแล้ว
อัน
ครับ
นะคะ
มาแล้วครับ
ชัดชัดไหม
ชัดแล้วทีนี้อ่ะ
อ่าทีนี้ชัดเจน
คำนวณอันนี้ชัดเจนอยู่จารย์
อ่าสูตรคำนวณครับสูตร
ค่ะ
สูตรคำนวณ
แป๊บ
คำนวณ
อาจารย์ต้องงวดเลยครับอ่ะ
หนึ่งนะคะอาจารย์
อ่าสูตรคำนวณ
อันนี้ก็จะเป็นสูตรคำนวณของ
หกแปดสอง
อาจารย์สมจิตนะครับ
ครับ ครับ
หกแปดสามหกเก้า
โอเคครับ
ต่องวดเลยนะครับ
สอง หกเก้าสาม
ครับ เด่นหนึ่งสองสาม
เด่นหนึ่งสองสาม
ครับหนึ่งสอง
นะคะ
ครับ
สามงวดนี้ผ่าน
อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นไม่มีการลอกมาเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีการก๊อปปี้ใครมาเลย
ครับไม่มีเลย
เพราะว่าสูตรอาจารย์
อ่ามาอย่างนี้เลยครับ
มาอย่างนี้คือแปลเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย
ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ
อ่ะครับอ่ะ
แล้วแต่จะไปจับเอาครับนั่นแหละครับก็มีแค่นี้นะครับ
อืม
หลักร้อยก็วางหกอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ถ้าวิ่ง
งวดที่แล้วก็วางสี่
เออ
ค่ะ
ครับผมนะ
ค่ะ
อืม อืม
ออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บนะ
ครับ
ครับได้ปั๊บเลย
คะไม่ ยากนะคะสูตรคำนวณของ
ไว
ครับ
อาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สูตรคำนวณไม่ธรรมดานะคะประกวดได้ที่หนึ่งด้วยซ้ำนะคะ
ครับไม่ธรรมดา ครับงวดนี้ถ้ามันเบิ้ลก็คือสองสองสามสามครับ
ค่ะ
งวดนี้
ท่านเบิ้ลสองสองสามสามบอก
ถ้าไม่เบิ้ล อ่า ถ้าเบิ้ลนะ
ค่ะเบิ้ล
ถ้า
ครับ
อ๋อค่ะ
เบิ้ล
ครับ ถ้ามันเบิ้ล
ถ้ามันเบิ้ลเนาะ
ถ้ามันเบิ้ล
ครับ เพราะในสูตรมันมีสองสองสามสาม
สองสองสามสาม
ครับนี่
แต่ไม่ได้เขียนไป
ไม่ได้เขียนครับ ไม่ไม่เขียน
เพราะว่าอาจารย์ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
อาจารย์ไม่ชอบ
อันนี้สูตรสามตัวป่ะอาจารย์เนี่ย
ไม่ชอบอยู่แล้ว
ฮะ
ค่ะ
อันนี้สามตัวป่ะสูตรสามตัวใช่ไหม
ครับนี่นะครับ
สูตรสามตัวป่ะ
ครับผมสูตรสามตัว วางหลักไว้แล้วครับวางหลักเรียบร้อยแล้ว
อันนี้หลัก
หกแปดสองหกแปดสามหกเก้าสองหกเก้าสามเด่นหนึ่งสองสาม
อืม
ครับแต่จะแต่วันใกล้ๆเดี๋ยวจะวงอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ครับวงอีกทีหนึ่งตัวตัวเด่นครับ
โค้งสุดท้ายใช่ไหมคะอาจารย์
โค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายจะวงให้
ครับโค้งสุดท้าย
ก็ อืมให้เหลือน้อยที่สุด
ถ้าเหลือน้อยที่สุดเหลือน้อยที่สุด
ครับ
แต่ในนี้ก็รู้แล้วว่าตัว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 นี้มันตัวไหนครับมันน่าจะตัดหนึ่งออกก็เหลือสองกับสามแค่นั้นแหละ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
อืม
อืม
เหลือสองกับสามแต่ว่าในสูตรมันจะมีหนึ่งสองสามครับ
หนึ่งสองสามอ่ะ
อ่าก็เหมือนที่แล้วก็สามสี่ห้าอย่างนั้นอ่ะสามสี่ห้าก็สามมันไปแล้วก็เหลือสี่กับห้าแค่นั้น
ค่ะ
เหลือสี่กับห้าแต่แล้วก็เด่นถ้าเบิ้ลก็สี่สี่ห้าห้าครับแต่
อืม
ค่ะ
ครับ
ตัดออกไม่เอา
ค่ะ
ตัดออกไม่เอา
ครับแต่งวดนี้ถ้าเบิ้ลก็คือสองสองสามสาม
ค่ะ
ครับแค่นั้นแหละเลขงวดนี้ถ้าเบิ้ลครับถ้าไม่เบิ้ลแล้วก็อันนี้แหละครับอันนี้แหละเข้าครับจะมีแค่นี้แหละครับ
ก็จะเป็นหกแปดสองหกแปดสามหกเก้าสองหกเก้าสามนะครับ
ครับ
เด่นหนึ่งสองสาม
ครับตัดหนึ่งออกก็ได้
ตัดหนึ่งออกก็ได้
ตัดหนึ่งออกก็
ครับ
เหลือสองกับสามบอก
เหลือแต่สองกับสามนะครับ
ครับแค่นั้นนะ
ค่ะ
ครับตัวมา
เด่นสองกับสามเนาะ
ครับแรงมาแรง
มาแรงเหมือนกัน
เด่นสองเด่นสามนะครับ
ครับผมครับ
ฝันดีป่ะคะอาจารย์ยังไม่ฝันบ่
ยังยังครับยังยังไม่ฝันเพราะเขาเล่นปีใหม่สะเทือนทั้งบ้าน
เมื่อคืนจะไปเขาดาวน์เนาะ
โอ้โหทั้งคืนเลยละทั้งคืนเลย
โอ้โห
อืม
ครับวันนี้อาจารย์ได้เดินทางมาที่กระท่อมสูงมาขอ
ครับขอบารมีปู่ครับ
พรปีใหม่หลวงปู่
ไปที่ไหนมาบ้างแล้วคะอาจารย์
ไปที่ไพรพัฒนามาแล้ว
อ๋อ
ไปกราบหลวงปู่ที่นั่นขึ้นไม่ได้นะครับ กราบข้างล่างอะคนเยอะ
คนเยอะ
คนเยอะเหรอครับ
เยอะครับเยอะเยอะเลย
โอ้
คนเยอะ
ครับ คนทยอยมาทยอยไป ถ้าทยอยมาไม่ไปโอ้โหเต็มเลย
เต็มอายะเนาะ
อ่าเต็มเลยล่ะ
เราทยอยไปทยอยมายังเต็ม
อ่า เข้าออกนั่นเต็มไปหมดเลยต่างต่างแดนต่างประเทศก็มา
จ้ะค่ะ
หลายประเทศครับฝรั่งก็มีไทยเขมร
เสร็จจากโน่นก็มาที่กระท่อมสูง
ครับเสร็จนู่นก็มาที่กระท่อมสูง
มาเจอกันพอดีเลย
ครับผม
ถือว่าบุญสัมพันธ์กันดีนะอาจารย์ปีนี้เนี่ย
ครับ ครับผมก
เริ่มติด
็ว่างๆก็ไปถ่ายทำที่บ้านตะมูอ่ากระท่อมหลวงปู่สวงที่นั่นครับ
ครับ
อ่ากะว่าจะทำพิธีที่นั่นอีกทำพิธีให้ให้ให้รุ่งขึ้นอีกทีหนึ่งครับกะว่าจะทำทำที่นั่น
อืม
วันไหนครับอาจารย์
อ่าใกล้ๆเนี่ยนะครับ ใกล้ๆ
ดีใกล้กัน
ก็อ่าใกล้ๆเดี๋ยวจะไปขอท่านไว้ก่อน ขอ
อืม
ขอสร้างขอบุญบารมีท่านก่อนแล้วก็จะไปทำครับทำมันเชิญใหม่ครับไปเชิญใหม่เชิญให้ท่านให้มีชื่อเสียงเหมือนแต่ก่อนเก้างวดติดๆเนาะช่วงนั้น
เออเก้างวดติดจริงนะ
เก้างวดติดเลย ดังจนระเบิดระเบ้อรถไม่มีที่จะว่าง <laughs> เดี๋ยวผ่านออกผ่านเข้าอยู่นั่นแหละครับช่วงนี้ก็ไม่ได้มีเวลาไปก็เลยต้องเออเดี๋ยวก่อนปีหน้า ปีนี้เนี่ยอ่าปีนี้เนี่ยเริ่มใหม่ครับ เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เนาะ
ครับเริ่มใหม่ปีนี้ให้ให้ให้ดังกว่าเก่าอีกครับ
นับใหม่
ค่ะ
ทำให้ดังกว่าเก่า
ปีใหม่อันเก่าทิ้งให้หมด
ครับทิ้งให้หมดครับทิ้งให้หมดมาบำรุงมามาไอ้นี่ใหม่ครับ
เลื่อนใหม่เข้ามา
มาชำระมาล้างใหม่ ให้สะอาดเหมือนเดิมอีกครับทำใหม่ครับให้มีชื่อเสียงเรื่องเดิมครับบ้านเราก็
อืม
เขาเขาเรียกอะไรนะ
เหมือน
มาบูรณะเหรือครับ หรืออะไรครับ
มาบูรณะใหม่แบบมีแล้วครับแต่มาไปขอให้ท่านเปิดช่องทางให้ใหม่อีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อ
ค่ะ
เพราะ
ครับ
ให้ท่านมาอยู่
สถานที่นั้นท่านเคยอยู่
ค่ะ
ที่บ้านน่ะเคยอยู่ท่อมนั้นท่านไปอยู่ใต้ต้นมะขาม
ค่ะ
ครับจะไปทำใหม่ทำให้ท่านไปช่วยช่วยคนช่วยนี่แหละใหม่ครับ
ครับ
ใครจะจิตถึงท่านก็จะถูกมีโชคลาภ
ใช่ใช่ครับ
อืมศรัทธาท่านก็จะมีเลขมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ บ้านกระมูงครับ
ให้แม่นครับให้แม่น
ให้แม่นนะครับ
ให้แม่นให้แม่นงวดนั้นก็
ให้โชคให้ลาภอย่างนี้เนาะครับ
ครับให้แม่น ขอท่านท่านบางที
เลขตัวให้ด้วย
บางทีไม่อยากได้ท่านก็สะกิดให้จนได้บางทีตามไปให้บนศาลาก็มี
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
เคยจับโยนเลขให้เลยนะ
อ่าโยนให้โยนเลขให้
ค่ะ
อ้าวไม่พอบอกยังพ่อยังไม่ได้เอาหรอกยังไม่เอายังหลายวันหืมขึ้นไปนอนบนศาลาท่านก็ตามไปบนศาลาก็ให้ตัวเดิมๆงวดนั้น
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าจะออกทั้งล่างทั้งบนมั้งงวดนั้น
ครับ
หนึ่งเก้าสี่แล้วยังไง
ช่วงอาจารย์ดังตอนนั้นน่าจะตรงนั้นนะครับดัง
น่าน่าน่าช่วงนั้นนะตรงนั้นนะ
เลขเข้าติดติดๆนะอาจารย์เนาะ
เข้าติดติดๆมาตลอดเลยนะครับ
อ่าเข้าติดติดเข้าติดติด
ครับ อ่ะอาจารย์มีอะไรจะฝาก
ครับก็ขอให้ปีใหม่นี้จงมีโชคมีลาภกันทำมาค้าขายกำไรดีเดินทางปลอดภัยอ่าอยู่เย็นเป็นสุขไม่ว่าอ่ารวยหรือจนก็ขอให้อ่าอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆทท่านทุกคนก็ขอให้ติดตามขุมทรัพย์พญานาคเพชรมณี แล้วก็ปายโยแล้วก็อ่า
ลุงไก่ครับ
อ่าลุงไก่ครับอ่าเรื่อยๆไปปีนี้คงจะปังอ่าเต็มๆบ้างต้องมีสักงวดหนึ่งครับอ่าคอยติดตามนะครับคอยติดตามครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็มีแค่นี้นะครับ
ครับ
ค่
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณ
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 อาจารย์
อาจารย์ครับ
ค่ะ
สมจิตครับ
อาจารย์สมจิตครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
อ่าลำลาขอ FC โชคดีในวันปีใหม่ทุกคนทุกท่านเลยครับผม